ลูกก็มาช่วยถอนหญ้า หืมสร้อยทอง มาดามอยู่ไหน หนูนินอยู่ไหนลูก หนูนินขึ้นบ้านไปละ ดูสิเนี่ย เยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ <laughs> มาออกมาไม่ใช่ไปขี้ไว้ตรงโน้นนะ หนูนินทำอะไร ไปละ <laughs> พอก่อน สำหรับวันนี้ พักยก นี่สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ แน่นหนา อุ้ย วันนี้ก็ได้แค่นี้ <laughs> Yes แม่พอแล้วลูก แม่หยุดแล้ว โอเค ไปกลับรถก่อน รถเกียร์ถอยเสียค่ะ <laughs> ต้องไปกลับหน้าบ้าน <laughs> พอแล้ว เก็บมะเขือพวงก่อนค่ะ ไปกินกับน้ำพริก นี่ค่ะ <laughs> นู่น <laughs> พอสำหรับมื้อกลางวัน โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ